เรื่องนี้คือเป็นแอนิเมชันที่สร้างมาตรฐานใหม่ในด้านงานภาพครับ สวัสดีครับ ผมซิก วันนี้ผมจะมารีวิวแอนิเมชันเรื่องดาบพิฆาตอสูร8เต็ม10บวก มีสปอยแน่นอนครับ ผมว่าหลายคนคงดูมาแล้วแหละ ก่อนอื่นผมรู้เลยว่าทำไมแอนิเมชันเรื่องนี้มันถึงดังเปี้ยงป้างและเข้าถึงคนทั่วทุกมุมโลกได้ขนาดนี้ แม้แต่เด็ก3ขวบ5ขวบยังรู้จักไอ้เรื่องนี้เลย เพราะมันเป็นงานที่เสพง่ายครับ ระหว่างเนื้อเรื่องที่เข้มข้น ลึกล้ำสลับซับซ้อนกับงานภาพที่อลังการสวยสดงดงาม แอคชั่นสุดจะมันเนี่ย ผมว่าเด็กๆอ่ะคงชอบอย่างหลังมากกว่า ต่อให้คุณไม่ชอบเนื้อเรื่องการดำเนินเรื่องเรื่องนี้ยังไงนะ หากคุณได้ดูนะ งานภาพสวยๆนะแอคชั่นมันๆ มันก็เป็นเรื่องยากที่คุณจะบอกว่าคุณไม่ชอบแอนิเมชันเรื่องนี้ครับ รีวิวโดยภาพรวมนะครับแอนิเมชันเรื่องนี้คือแอนิเมชันที่สร้างงานภาพมาตรฐานใหม่แห่งวงการแอนิเมชันญี่ปุ่น เนื้อเรื่องอาจจะเป็นพล็อตเดิมๆที่สร้างมาประมาณ 30 ปี 40 ปี หรือเห็นได้ตามตลาดทั่วไป แต่มันก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของนักเขียนครับ ซึ่งสิ่งนี้มันคือจุดเด่นของนักเขียนมังงะอยู่แล้ว ที่ทำให้ของธรรมดาที่เคยมีมา ให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเองได้อะต่อไปเป็นรีวิวต่อเป็นข้อๆนะครับ เริ่มจากสิ่งที่ผมชอบก่อนเลย อย่างแรกงานภาพครับ ถ้าบอกแค่ว่าสวยเนี่ย มันคงเป็นคลิปที่มักง่ายและหลายคนคงพูดกันแล้วอะว่าไองานภาพตรงเนี้ยสวย แต่ผมจะเจาะจงรายละเอียดไปมากกว่านั้นครับ งานภาพเรื่องนี้ทั้งสวย มีเอกลักษณ์ ใช้ 3D ได้อย่างลงตัว และฉลาดใช้ครับคำว่าสวยเนี่ยผมคงไม่ต้องพูดมากแล้วอะทั้งการจัดแสงจัดเงาจัดตัวละคร การขยับตัวละคร ผมข้ามไปเอกลักษณ์เลย นอกจากคำว่าสวยเนี่ย สิ่งที่เป็นสุดยอดสำหรับผมอย่างหนึ่งในงานแอนิเมชันญี่ปุ่นนะ ก็นี่เลยครับดราก้อนบอลวันพีซนารูโตะเขาก็มีเอกลักษณ์อย่างเงี้ยของตัวเองเหมือนกัน คือแบบว่าเห็นแวบแรกก็รู้เลยว่าไอ้เรื่องเนี้ยคือดาบพิฆาตอสูรเว้ย ต่อไปเป็นการใช้ 3D นะครับ ปกติงานแอนิเมชันที่ผมเห็นนะครับ เขาใช้ 3D ในการเคลื่อนไหวตัวละครเท่านั้น แต่เรื่องนี้คือใช้ทุกอย่างเลย ทั้งการเคลื่อนไหวตัวละครหรืองานฉากเนี่ย แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้กับฉากมากกว่าตัวละครครับ และด้วยการที่ใช้ 2D ในการเขียนหลักเนี่ย แล้วใช้ฉากเป็น 3D นะ มันยังสร้างมิติใหม่ให้คนดูอย่างผมด้วย เอาจริงๆนะ ไอ้ค่าย ufo เนี่ยเขาก็ทำ Fate Zero เมื่อ 10 ปีก่อนอะได้ดีแล้ว แล้วผมชอบมากสำหรับผมนะ แต่เรื่องนี้นะ ข้ามไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอะต่อมาคือการฉลาดใช้ครับ ไอ้การฉลาดใช้ในที่นี้คือ เอาตรงๆนะ ก็เหมือนการลักไก่อะแอบเนียน เช่น การหยุดเฟรมภาพ แช่เอาไว้ ขยายเข้า หรือขยายออก เคลื่อนซ้าย เคลื่อนขวาเนี่ยแอนิเมชันส่วนใหญ่ก็ทำกันอย่างนี้แหละ เพื่อประหยัดต้นทุนและเวลาในการผลิต เขาจะแช่ภาพแบบนิ่งๆ แบบไร้อารมณ์ไม่มีความหมายแฝงอะไรเลย แต่ต่างจากเรื่องนี้ครับ ตอนที่ทันจิโร่คิดหรือพูดอะไรเนี่ย เขาจะทำเฟรมภาพหยุดนิ่ง และให้โฟกัสให้เห็นว่าตัวละครตัวนั้นน่ะกำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ แล้วแช่เฟรมภาพให้เรารู้ว่าศัตรูตัวนั้นน่ะร้ายกาจขนาดไหน โดยทำให้เราเห็นว่ามีร่องรอยอะไรบ้างที่เกิดขึ้น ตอนอสูรต่อสู้ อะไรประมาณเนี้ยมันทำให้คนดูอย่างผมอะลุ้นและเอาใจช่วยตอนทันจิโร่สู้อะได้มากขึ้น เอาละครับ ด้านงานภาพพอแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะยาวไป ต่อไปคือฉากแอคชั่นครับ สิ่งที่ต่อยอดมาจากงานภาพที่แสนดี ไอ้ด้านนี้นะ ผมต้องขอคารวะและชื่นชมจริงๆเลยว่าเขาสุดยอดมาก คนเขียนมังงะนะเขาวาดภาพนิ่งให้สื่อถึงอารมณ์สื่อถึงพลังเนี่ยก็ว่ายากแล้วนะ แต่คนทำแอนิเมชันให้ภาพมันเคลื่อนไหวนาทีนึงเนี่ยเคลื่อนไหวแบบลื่นไหลแบบสุดๆอ่ะและต้องไม่ทำให้แฟนคลับที่เคยอ่านมังงะผิดหวังด้วย จุดนี้ผมมองว่าเป็นงานที่หินที่สุดสำหรับคนทำแอนิเมชันเรื่องนี้นะ แต่เขาก็สามารถทำออกมาได้ดีแบบดีสุดๆเลย แล้วนอกจากภาพสวยนะไอการต่อสู้แอคชั่นที่แต่ละคนมีปราณไม่เหมือนกันอสูรมีพลังไม่เหมือนกันเนี่ย มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าไม่น่าเบื่อหรือจำเจเลยอะแล้วตัวละครหลักเนี่ยก็จะมีการพัฒนาต่อเรื่อยๆอีกทำให้เราลุ้นว่าครั้งหน้าที่สู้กับอสูรเนี่ยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ผมได้มากกว่านี้ไหม แล้วถามผมว่ามันมีไหม มันมีจริงๆครับ ต่อไปคือด้านตัวละครครับ บอกเลยครับว่าตัวละครเรื่องนี้นะ ผมให้8เต็ม10ขึ้นทุกตัวเลย character design ภายนอกเนี่ยสุดยอดมาก เห็นครั้งแรกเนี่ย ผมประทับใจทุกตัว แม้แต่ตัวกิ๊กกี้หรือชาวบ้านเองก็ตามอ่ะ ถ้าจะไม่ชอบตัวละครในเรื่องนี้นะ คงเป็นนิสัย character บุคลิกส่วนตัวของมันเองอ่ะ อย่างเนี่ยโวยวายไปไหน น่ารำคาญบางทีอ่ะ หรือไอเนี่ยแกบังอาจว่าเนซึโกะจังว่าอัปลักษณ์อย่างนั้นเหรอ แต่พอพูดถึงเซ็นอิซึแล้ว ผมขอพูดถึงนักพากย์ไทยต่อเลยนะครับ ผมดูทาง Netflix นะ บอกเลยครับว่างานพากย์ไทยทาง Netflix นะทำได้ดีมาก ไอ้เซ็นอิซึนะเป็นตัวละครที่โคตรโหวกเวก โคตรโวยวาย โคตรน่ารำคาญเลย แต่การใช้เสียงพากย์ของพี่แกอ่ะ คือพากย์ตัวน่ารำคาญยังไง ไม่ให้คนดูอย่างผมอ่ะรำคาญเกินไปได้อ่ะ คือเขาสามารถทำได้อย่างนั้นน่ะ ผมนับถือได้ว่าแกพากย์ได้สุดๆจริงๆอ่ะ ตัวอื่นผมก็ชอบ ยิ่งตัวหลักทันจิโร่ไอหมูป่าหรือเสาหลักเนี้ย ผมขอพูดถึงพี่จูนหน่อยแล้วกัน ผมจำเสียงพากย์แกได้หลักๆ4ตัว ไอซาชิมิ แมงมุมตัวหนึ่ง คนตีดาบ แล้วก็อีกคนหนึ่งใครวะ อ๋อใช่ ไมเคิลแจ็คสัน มูซัน ยิ่งตัวซานิมิเนี่ย ผมว่าพี่จูนแกพากย์ได้สุดยอดที่สุด ตอนมันโผล่มาครั้งแรกเนี่ยมันมีทั้งอารมณ์คนบ้าๆ คนข้างๆและคนที่เหมือนพยายามเก็บความโกรธเอาไว้ในใจอ่ะ อารมณ์พี่จูนตอนนั้นแกอ่ะ สื่ออารมณ์ได้ดีมากๆอ่ะ บอกเลยว่า ล็อกเอาไว้เลย ให้พี่จูนอ่ะพากย์ตัวนี้ยันจบอวสานเรื่องนี้เลย ผมว่าดีแล้วสุดๆเลยตัวเนี้ย แต่หากมีคนชอบมากๆ ก็ยังมีคนที่ผมรู้สึกว่ายังให้เสียงพากย์ไทยแปลกๆอยู่ คนแรกเลย คนที่พากย์เสียงรุยครับ คนเดียวกันกับคนที่พากย์เสียงกิยูแหละ ตอนรุยโผล่มาครั้งแรกนะ ผมคิดว่าจะเป็นเสียงแบบเด็กตัวเล็กๆหน่อย ดูแบบขี้เหงา <laughs> แต่ตอนได้ยินครั้งแรกนะ อารมณ์แบบตกใจอ่ะ เหมือนเด็กหนุ่มวัยรุ่นสูงประมาณ180อ่ะ เสียงครั้งแรกแกอ่ะ แต่หลังๆมานี่คือค่อยๆปรับเสียงให้มันดูโทนอ่อนลงมาแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่เข้ากับ character อยู่แหละ อาจจะแบบว่า มีนักพากย์ไม่พอต้องสลับตัวกันเขาบีบงานอย่างนี้ทุนจ้างมีแค่นี้ผมเข้าใจพวกคุณนะ แต่สุดท้ายผมก็ไม่ชอบเสียงพากย์ตัวละครรุยอยู่ดีอะแต่สำหรับผมมันก็ไม่ถึงกับแย่จนแบบทนฟังไม่ได้เลยนะยกเว้นคานาโอะเนี่ยบอกเลยว่าแม้แต่ผมอะก็ยังรู้สึกว่าเสียงลอยไปไม่เข้ากับ character ตัวละครถ้าหากว่าเป็นมืออาชีพนะผมคงหัวเราะอะเพราะว่าที่ผมได้ยินมานะมันเหมือนเสียงคนที่เพิ่งหัดพากย์อะ เหมือนแบบว่าจ้างพาร์ทไทม์มาช่วยพากย์ในเรื่องนี้อะต่อมาครับงานเพลงลิซ่าคนนี้นะผมติดตามตั้งแต่งาน Fate Zero แล้วอะแล้วงานเพลงเปิดเรื่องของเรื่องนี้ที่แกร้องมันก็ไม่ได้ทำให้ผมผิดหวังเลยหรือเพลงเปิดต่อมาเพลงปิดแม้แต่ sound ประกอบของเรื่องนี้ตอนฉากแอคชั่นฉากดราม่าเนี่ย ก็ทำออกมาได้ดีมากครับสื่ออารมณ์ตัวละครสื่อ setting ของเรื่องนี้ได้ดีมากครับต่อไปคือส่วนที่ผมไม่ชอบในเรื่องนี้นะครับ อย่างแรกครับ ผมรู้สึกว่าตอนต้นเรื่องอ่ะเขาเล่าเร็วเกินไปอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นตอนต้นเรื่อง EP แรกเนี่ยตอนทันจิโร่อ่ะเห็นครอบครัวตุยหมู่แล้วเจอกิยูเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาน่าจะแบ่งตอนเนี้ยออกมาเป็น2ตอนอ่ะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมยังไม่ผูกพันกับครอบครัวทันจิโร่เลยเว้ยสำหรับทันจิโร่เนี่ยมันคงเป็นอะไรที่หนักหนานะแต่สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรจะเร็วแบบเหมือนแค่มาแวบๆแล้วผ่านไปเลยอ่ะไม่ได้อินหรือมีอารมณ์ร่วมกับการสูญเสียของทันจิโร่เท่าไหร่เลย หรือไอ้ตอนเนี้ยตอนเจอมุซันครั้งแรกกับเจอคุณธรรมโยเปล่าเนี่ยเนี่ยมันดูเร็วไปนี่คือบอสใหญ่ของเรื่องเลยนะผมรู้สึกว่าน่าจะโผล่มาช้ากว่านี้อีกสักหน่อยนึงอ่ะ มันทำให้ผมรู้สึกว่าตัวบอสไม่น่าสนใจอะไรเลยอ่ะผมกลับไปให้ความสนใจไอ้พวกอสูรข้างขึ้นมากกว่าอีกอ่ะแล้วอสูรข้างแรมเนี่ยนะผมบอกเลยว่าผมโคตรเสียดายเลยเว้ยหากมุซันบอกว่าอสูรข้างแรมมันกระจอกไร้ค่าเงี้ยและไอ้พวกต่ำกว่าอสูรข้างแรมเนี่ยมันจะไม่ไร้ค่ายิ่งกว่าเหรอขนาดรุยยังฆ่าหน่วยพิฆาตอสูรได้ขนาดนั้นเลยแล้วคนอื่นๆเนี่ยไม่คิดจะเก็บเอาไว้สู้กับหน่วยพิฆาตอสูรคนอื่นบ้างเหรอไอ้บทตอนเนี้ยมันดูแปลกๆอ่ะเหมือนเขาพยายามอยากสร้างเรตติ้งอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะเก็บเอาไว้อ่ะเอาไปร่วมมือกับเอ็นมูเงี้ยเผลอๆเคียวจูโร่ก็รับมือไม่อยู่อ่ะอสูรข้างแรม5ตัวเลยนะคือแบบ เว้ยจะรีบไปไหนอาจารย์อ่ะ ในช่วงแรกนะตอนที่เล่าดีสุดคือตอนทันจิโร่ฝึกยันไปถึงตอนสู้กับอสูรบึงแค่นี้เลยต่อไปครับ flashback ตัวละครตัวไหนที่กำลังจะตุยหรือกำลังจะแพ้เนี่ย flashback จะขึ้นมาทุกรอบเลยไอตอนภาคแมงมุมนะประมาณ8 EP ได้มั้งขึ้นมา5รอบของเซนิสึอิโนสึเกะทันจิโร่แล้วก็แมงมุมอีก2ครั้งผมรู้สึกว่ามันมากเกินไปอ่ะบางตัวละครนะผมรู้สึกว่าเขาสามารถอ่ะเอาไปเล่าทีหลังก็ได้หรือไม่ต้องเล่าเลยก็ได้อย่างไอตัวของรุยกับครอบครัวแมงมุมเนี่ยบางครั้งผมรู้สึกว่ามันเล่าทีเดียวให้จบเลยก็ได้มันก็แบบ ค่อยๆหยอดมาสู้กันสักพักปุ๊บ flashback เล่ามาหยอดสู้สักพักปุ๊บ flashback เล่ามาหยอด อารมณ์มันไม่ต่อเนื่องกันครับ ก็เนี่ยเหมือนรีบอ่ะเหมือนเขาคิดหาวิธีแบบทำให้ตัวละครอ่ะมันมีมิติไม่ได้ก็เลย flashback flashback ลูกเดียวเลย แล้ว flashback จังหวะนรกที่สุดๆสำหรับผมก็มีอีกเยอะแยะเลยอย่างเช่น flashback ตอนที่ทันจิโร่อ่ะกำลังแพ้ให้รุยครับมันไม่เคยพูดถึงพ่อมันเลยนะตลอดเกือบ20 EP พอนึกถึงพ่อได้ปุ๊บเอ้าอยู่ๆใช้ปราณเพลิงได้เฉยเลย ไอ้ก่อนนั้นเนี้ยเขาน่าจะหยอดมันหน่อยหนึ่งอะว่ามันมีพ่อเป็นอย่างนี้นะเคยทำอย่างนี้มาก่อนนะผมจะแบบว่าอ๋อคอยลุ้นคอยแบบเอาใจช่วยได้มากขึ้นคือแบบเหมือนคิดอะไรไม่ออกก็โยนเข้ามาอีกแล้วอาจารย์ หรือไอ้ตอนเนี้ยไอ้ตอนภาคย่านเริงรมย์เนี้ยสู้กันแบบโคตรจะมันเลยแต่มันจะมี flashback ให้ทันจิโร่อะนึกถึงหน้าน้องสาวมันช่วงๆแบบอู้ขัดอารมณ์เว้ย แล้วอยู่ๆก็เอ้าใช้พลังเพลิงได้เฉยเลยพลังเพลิงรักษาพิษได้ อารมณ์ประมาณว่าไม่อยากให้ตัวละครตายมากก็เลยแบบอ่ะคิดวิธีหาทางรักษาไม่ได้ก็เลยโยนให้เนซึโกะจังอะรักษาพิษได้เลยมันเลยทำให้ซีนอารมณ์หรือการเอาใจช่วยตัวละครเนี่ย มัน drop ลงไปสำหรับผมเยอะเลยนะดูแค่แอคชั่นหลักๆเลยอะ สุดท้าย สิ่งที่ผมไม่ชอบในเรื่องนี้คือ skill พระเอกครับไอ้ทันจิโร่เนี่ยมันจะมี skill หนึ่งที่แบบว่าโคตรจะโกงเลยคือ skill จมูกดี คือดีมากๆดีแบบดีกว่าหมาอีกอะ มันคือ skill ที่ทำให้หลายๆอย่างของทันจิโร่เนี่ยมันง่ายขึ้นครับง่ายแบบง่ายเลยอะคนอื่นหามุสัตเป็นร้อยๆปีไม่เจอพระเอกเดินผ่านตามตลาดบังเอิญเจอและ อย่างของเซนิสึที่ว่าหูดีเนี่ยเขาก็ยังเล่าแบบมีที่มาที่ไปให้ผมรู้สึกว่าผมเชื่อได้ว่ามันหูดีจริงๆอ่ะหรือของอิโนะซึเกะเนี่ย มันก็ยังทำให้เห็นว่าไอเนี้ยประสาทสัมผัสดียังไงเพราะมันเคยอยู่ในป่ามาก่อนอย่างเงี้ยมันก็น่าเชื่อถือแต่พระเอกเราเนี่ย บอกว่าจมูกดีแล้วทุกคนก็เชื่อและก็ดีจริงๆคือแบบมันน่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ดีกว่านี้ สุดท้ายสิ่งที่ผมจะพูดก็คือภาคย่านเริงรมย์ครับเอาจริงๆนะผมเกือบจะให้ประมาณ 6.5 เต็ม 10 หรือ 7 เต็ม 10 แล้วอะแต่พอดูภาคนี้จบนะ 8 เต็ม 10 ไปเลยเพราะว่าทุกอย่างอะมันดูอัพขึ้นอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นด้านเนื้อเรื่องที่นักเขียนเขียนมา ด้านแอนิเมชันที่ยกระดับขึ้นมาอีกหรือด้านนักพากย์ไทยที่ทำได้ดียิ่งขึ้นไปอีกภาคนี้ครับคานาโอะมีบทอีกแล้วครับบอกตามตรงนะคือคุณพากย์ดีขึ้นเยอะเลยอะจากหน้ามือที่ผมไม่ชอบในภาคแรกนะมาภาคนี้นะผมชอบเสียงพากย์คานาโอะมากแม้จะเป็นเสียงที่แบบเหมือนด้นอุบอิบหรือแบบความรู้สึกที่ คุณคิดในใจอะไรเงี้ยและมีอีก2ตัวละครที่ผมชอบเสียงพากย์ไทยสุดๆในภาคนี้นะคนแรกครับอุซุย น้ำเสียงพี่แกมีทั้งหล่อเท่เป็นธรรมชาติเวลามันพูดเล่นมุกโบ๊ะป๊ะกับไอ้พวกสามหน่อเนี่ยมันเป็นจังหวะที่แบบโคตรเป็นธรรมชาติเลยพูดว่าฮะเฮ้ยแบบโอ้โห เข้ากับตัวละครสุดๆอ่ะอีกคนนึงคือดาคิครับนางคือแบบเสียงสาวเสน่ห์เจ้าเล่ห์เพทุบายแล้วแบบหยิ่งผยองแบบสุดๆอ่ะและตอนนางด่านะถึงจะด่าแบบไม่หยาบคายแบบสุดๆเท่าการ์ตูนเรื่องอื่นนะแต่แบบรู้สึกเจ็บอ่ะตอนด่าทันจิโร่เนี่ยผมรู้สึกว่าเจ็บพร้อมๆกับทันจิโร่เลยอ่ะ ต่อมาคือฉากแอคชั่นครับตอนอากาสะสู้กับเคียวจูโร่เนี่ย ผมรู้สึกว่าผมก็มันแล้วนะแต่มาภาคนี้คือ มันยิ่งมันขึ้นไปอีกอ่ะแล้วงานภาพนะ detail รายละเอียดอ่ะ มันก็มีมากขึ้นอีกไอ้แบบภาพประตูเนี่ยที่แบบเป็นรูปลายดอกไม้อะไรเงี้ยโอ้โห หรือไอ้พวกสิ่งของจุกจิก เล็กๆน้อยๆเนี่ยที่มีตามฉากเนี่ยเขาก็ใส่ขึ้นมาเพิ่มอีกอะมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์งานภาพแบบเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยอะ ต่อมาคือตัวละครเซ็นอิซึตอนแรกๆนะผมโคตรรำคาญมันเลยบางทีอะแต่มาภาคนี้เขาลดความน่ารำคาญของไอ้ตัวเนี้ยลงมาเยอะเลยแล้วเพิ่มความหล่อเท่ขึ้นมาแบบว่า จากหน้ามือเป็นหลังมืออีกคนอะ ในภาคนี้ผมชอบมันที่สุดอะชอบยิ่งกว่าอุซุยอีกอะแต่ส่วนที่ผมชอบที่สุดในภาคนี้คือการเล่าเรื่องครับผมบอกใช่ไหมว่าการเล่าเรื่องตอนต้นเรื่องอะมันเร็วไปสำหรับเรื่องเนี้ยแต่พอมาภาคย่านเริงรมย์เนี่ยนะการเล่าเรื่องมันดีขึ้นเยอะเลยครับมันมีการแบบสืบหาคดีกว่าจะเจอตัวอสูรเนี่ยใช้เวลาไปหลายตอนเหมือนกันนะมันไม่เหมือนกับตอนเก่าๆที่แบบว่าพระเอกแค่เดินทางมาปุ๊บโยนอสูรเข้ามาหาเลยพร้อมๆกับวิธีการแก้ปัญหาด้วยซ้ำอ่ะภาคนี้มันเลยมี story เรื่องราวที่น่าสนใจน่าติดตามมากขึ้นสำคัญเหนืออื่นใดมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมเอาใจช่วยพวกทันจิโร่มากขึ้น นอกจากมาปราบอสูรนะในภาคนี้ผมรู้สึกว่าอาจารย์แกตั้งใจเขียนแบบสุดๆเลยเพราะมันเป็นภาคที่สะท้อนสังคมของญี่ปุ่นแบบสุดๆในยุคสมัยก่อนสังคมที่ผู้หญิงอ่ะเป็นได้แค่เบี้ยล่างและเพิ่มมิติของคนให้เห็นว่าบางครั้งอ่ะคนเราก็ร้ายไม่ต่างจากอสูรเหมือนกันเอาจริงๆนะหากแค่มองว่าตลกมันก็ได้มองผ่านได้แต่หากมองแบบลึกโจดจงแล้วแบบเฟ้นความ dark ยิ่งกว่านี้มันก็มีในภาคนี้ครับอย่างตอนเอาไอ้สามหน่อเนี่ยไปเร่ขายใช่ปะหลายคนอาจเห็นว่ามันเป็นเรื่องตลก แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยมันแค่ตลกฉาบหน้าครับก็ลองย้อนไปดูตอนคาโนโอะตอนเป็นเด็กที่มัน flashback ให้ดูเดี๋ยวว่าโดนจับอ่ะจริงๆมันต้องให้ความรู้สึกแบบนั้นเลยแต่ด้วยความที่มันเป็นการ์ตูนลูกประชาแบบเขาไม่อยากให้มันเครียดมากอ่ะก็เลยแบบเอาตลกไว้ก่อนแต่ยิ่งหากมองลึกๆเข้าไปนะ เราจะยิ่งเห็นสังคมของผู้หญิงยุคนั้นว่ามันแตกต่างจากผู้ชายแค่ไหน บางครั้งต้องโดนเร่ขายเหมือนกับผักปลาเพื่อความบันเทิงของคนอื่นหรือเพื่อเงินที่เอาไปเลี้ยงครอบครัวที่ไม่สนใจแยแสตัวเราเลยต่อให้ได้ทำงานจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมารับประกันว่าคุณจะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายสำราญได้คุณต้องฝึกฝนตัวเองพยายามทำให้ตัวเองอ่ะมีเสน่ห์ให้ถึงที่สุดเพื่อจะดึงดูดลูกค้าและต่อให้เป็นโอเอรานระดับสูงคุณก็ยังไม่สามารถออกไปจากสถานที่นี้ได้ได้แต่นั่งรอความหวังว่าจะมีใครสักคนที่มาถูกใจเราไถ่ตัวเราออกไปเพื่อใช้ชีวิตเหมือนสามีภรรยาคู่อื่นๆซึ่งโอกาสอย่างเงี้ยมีน้อยมากๆที่จะเกิดในย่านเริงรมย์แห่งนี้ อย่างสุดท้ายที่ผมรู้สึกว่าเขาทำดีมากในภาคนี้คือการ present ตัวตนของคำว่าอสูรครับไอ้ภาคก่อนๆก่อนนั้นเนี่ยอสูรก็ฆ่าคนประมาณไม่กี่คนอะหนักสุดคือฆ่ายกทั้งบ้านทันจิโร่ใช่ป่ะแต่ผมก็รู้สึกว่าสถานการณ์อย่างเงี้ยมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ในโลกปัจจุบันอะคือ จะมีคนคลั่งยานรกหรือเสียสติบ้าๆบอๆ มันคือสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่า ยังไม่สมกับเป็นตัวอสูรครับแค่แปลงร่างได้มีพลังวิเศษผมรู้สึกว่ามันยังไม่เป็นอสูรพอ แต่ไอ้ดาคิเนี่ยเขาทำได้เขาทำให้ผมรู้สึกว่าอย่างนี้แหละถึงเรียกว่าอสูรได้ทั้งจากภายนอกและภายในในฉากฉากเดียวเลยที่มันอธิบายทุกสิ่งคือฉากที่ดาคิโมโหทันจิโร่และระเบิดทำลายบ้านไปหลายหลังและทำร้ายคนไปแบบ ไม่แยแสชีวิตเขาเลยอ่ะไอฉากเนี้ยอย่างแรกเลยมันทำให้ผมเห็นเลยว่า พลังของอสูรน่ะแตกต่างจากมนุษย์แค่ไหน คนธรรมดาไม่สามารถต่อกรกับอสูรได้และอย่างที่สองคือจิตใจของดาคิ มันไม่ได้คิดว่าคนอ่ะเป็นคนมันคิดว่าเป็นแค่อาหารหรือสิ่งที่นางไม่เห็นอยู่ในสายตาเลยครับ และด้วยการที่ให้นางอ่ะยืนอยู่บนหลังคาตรงนั้นอ่ะแล้วให้ทันจิโร่อยู่ข้างล่างพร้อมกับชาวบ้านแหงนหน้าขึ้นไปเนี่ย ไอการเล่นมุมภาพอย่างเงี้ย มันยิ่งทำให้นางอ่ะดูอยู่คนละชั้นแตกต่างจากมนุษย์โดยสิ้นเชิงเลย ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือการรีวิวดาบพิฆาตอสูรนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับบาย